นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ออกมากล่าวถึงการเดินทางไปราชการที่ประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม เมษายนที่ผ่านมาโดยได้เข้าพบและศึกษาดูงานบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนของประเทศญี่ปุ่น สาม แห่งโดยได้เข้าร่วมหารือถึงการที่กองทุนประกันสังคมจะหารายได้เพิ่มจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนายพิพัฒน์ยังได้กล่าวอีกว่าทั้งสามบริษัทนี้มีความไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้ได้ตามเป้าหมาย
ก็ได้ไปหารือกับทาง เอ็ม ยู เอฟ จี Financial Group ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ บริษัทที่สองก็คือ Sumi Mitsui Trust Bank นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็คือมีการไปซื้อตึกหรือสร้างตึกเพื่อขายหรือปล่อยเช่า ส่วนสุดท้ายก็ไปที่บริษัท Alpha Capital Manager Korea Limited เป็นบลจ.เช่นกัน แต่เป็นความถนัดในเรื่องของการบริหารเรื่องของบริษัทดิวตี้ฟรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ในทั้งสามบริษัทซึ่งมีความไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้ได้ตามเป้าหมายที่ตัวผมเองได้เข้ามาและประกาศเป็นนโยบายว่าต้องมีผลตอบแทนไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน นั่นคือเป็นรายได้อินคัมหรือดอกผลจากเงินต้นทุนประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้เกือบเกือบ หกหมื่น ล้าน คือ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน เพราะฉะนั้นในเป้าของปี หกเจ็ด จากที่เคยได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ขยับเป้ามาที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนเราจะมีดอกผลไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือนำเข้าสู่เป้าหมายของการที่มีอินคัมหรือมีดอกผลเนี้ย หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน เมื่อกองทุนมีโอกาสเติบโต ก็เชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอาจจะมีกองทุนเพิ่มจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดหก ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ว่าไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ การที่กองทุนจะไม่ถึงจุดล้มละลายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตามที่ ไอ แอล โอ หรือ ที ดี ไอ ได้ประมาณการไว้ ผมเชื่อว่าถ้าเราเดินถึงตรงนั้นได้ เราก็จะขยายระยะเวลาไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวผมเองมาเป็นผู้กำกับและดูแลกระทรวงแรงงาน ผมมีหน้าที่ที่จะคิดว่าทำอย่างไรให้กระทรวงแรงงานเราพัฒนาเป็นกระทรวงเศรษฐกิจในระดับหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดเงินทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบส สามเก้า และ สี่สิบ ต้องไม่มีคำว่าล้มละลาย ตัวผมเองก็ต้องพยายามที่จะไปดูซิว่าประเทศไหนมีการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ดี แต่มีข้อแม้นะครับ การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้เงื่อนไขความแข็งแรงต้องไม่น้อยกว่า Triple B หรือ บี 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 จากการที่ไปคุยทั้งสามบริษัท แนวโน้มว่าเราจะได้ผลตอบแทนมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ก็อยู่ที่ฝ่ายวิเคราะห์ของกองทุนประกันสังคม มีบริษัทไหนควรจะไปลงทุน เมื่อเขาวิเคราะห์ว่าผ่าน ตัวผมเองก็จะไปเป็นพยานในการเจรจาที่จะไปร่วมทุนเท่านั้นเอง